เดินไปตลาด มันไม่ใช่ตลาดนัดมันเป็นตลาดประจำเนี่ยข้างถนนก็มีคนมาขาย เขาเรียกว่าตลาดตรงนี้ว่าตลาดบุญอนันต์ เนี่ยคุณยาย ขายอะไร มีผัก โอ้ดูคนขาย ข้าวหมากหรือข้าวหวาน บางทีก็ หลายคนมีความฝันว่าแก่ไปจะมีลูก มีหลานมาเลี้ยงดูไม่ต้องลำบากแต่มันชีวิตมันไม่ได้เป็นไปตามที่ฝัน ยังมีลมหายใจก็ต่อสู้กันไปนะครับ บางคน70-80ต้องค้าขายอยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในมีอะไรกิน ตลาดนี้ก็จะเป็น ตลาดในเขาเรียกอะไรล่ะ ตลาดในร่ม จะดูก็มีวันนี้พกมาด้วย ได้โตแล้วน่าจะเรียนมหาลัยแล้ว อินทผลัม ตอนนี้ สังเกตดูนะ ตลาดมีแต่คนขาย นี่มีเขยฝรั่ง ไม่เนอะมีเสียงเพลงเข้ามาด้วยไม่รู้มันจะติดลิขสิทธิ์ไหม หัวใจนักสู้ของเสกโลโซ เข้ามาได้เหรอวะเนี่ย หลายคนต้องดิ้นรนถ้าเรายังมีงานทำอยู่ยังมีกิจการค้าขายอยู่ คนที่เขาจะให้กู้ให้ยืมเขาก็มีความหวังว่าเขาจะได้เงินคืนก็ยังดีกว่าเรางอมืองอเท้า สูเท่าไหร่ รองเท้าก็เยอะแล้ว สินค้าก็ไม่ได้แตกต่างจากสินค้าตามตลาดชายแดนนะครับแต่น่าเสียดายที่ตลาดชายแดนกัมพูชาตอนนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับก็ ไม่รู้จะโทษใครนะ แต่แน่นอนคือ ในฐานะที่ผมเป็นคนไทย ผมก็ต้องเข้าข้างประเทศไทย เราก็มีหลักฐานชัดเจน แต่ที่กัมพูชา ไม่ชอบใจในสิ่งที่ไทยทำก็คือการเอาเครื่องบินไปบอมฐานทัพหรือว่าค่ายทหารของเขา แต่เขากลับ ยิงระเบิด ยิงจรวดมาใส่ บ้านเรือนของประชาชนไทยแล้วก็ ปั๊มน้ำมันซึ่งมันผิดกฎหมายชัดเจนและเขาเป็นคนยิงก่อนด้วยอันนี้อุปกรณ์ประดับยนต์ โอ้ นี่ร้านทำเล็บ สำหรับคุณสุภาพสตรี อันนี้ก็ทุนน้อยก็นั่งขายกับพื้นนะ นี่เป็นอุปกรณ์ adventure ก็ส่วนมากผู้ค้าก็จะเป็นคนวัย 40 กว่า 50 เพราะว่า วัยขนาดนี้ องค์กรธุรกิจเขาไม่รับ ไปทำงานแล้วก็ต้องมา อ๋อนี่ทำเล็บ เนี่ยนะ ต้องมาค้าขายของตัวเอง มีรองเท้าก็เยอะนะ คู่ละ100ในหนังแท้นะครับ มันเป็นไปได้หรอครับหนังแท้ขาย150ก็เคยทำแต่คลิปเดินตลาดต่างจังหวัดนะครับวันนี้เป็นตลาดในกรุงเทพมหานครโอ้ร้านนี้คึกคักอ๋อ น่าจะขายถูกน่าจะเป็นของแบรนด์เนมของแท้ มือสอง ตอนนี้ไม่ต้องเอารวยนะครับเอาแค่ อยู่รอดไปวันๆก็ดีแล้วสำหรับแต่ละคน น่าซื้อแก้วกาแฟเดี๋ยวค่อยมาซื้อ ชิทยา ตอนนี้ในตำนานเลยเนี่ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาเนี่ยไปซื้อกับข้าวก่อน ก็จะเป็น หอมกับหอมทุเรียน ครับ ร้านก๋วย อันนี้ร้านทุเรียนหรือร้านก๋วยเตี๋ยว ฝรั่งนั่งกินข้าว ก็ยอมรับว่าแต่ก่อนฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติเขาจะเที่ยวอยู่แถวในเมือง แถวสวนสนามหลวงแถวสุขุมวิท นานาอะไรพวกนั้นแต่ตอนนี้เขามาเที่ยวถึงนี่แล้วนะครับมาอยู่นอกๆเมืองแล้ว ผมก็เห็นฝรั่งเกษียณเขามาอยู่ แถวประเทศไทยบ้านเราเยอะแยะเลย แต่ก็เหงานะเพราะว่าคนไทยไม่ชอบคุยกับชาวต่างชาติ ผมก็เห็นหลายๆคนตกเย็นก็ ดื่มเบียร์ <laughs> แล้วก็นอน โอ้ลูกชิ้น เวลาเขาจ่ายเงินก็สามารถจ่ายเงินสดก็ได้ สแกนก็ได้ ถ้ามี QR code เขาจะเรียกว่าสแกน แต่ถ้ามีบัญชีเขาจะเรียกว่าโอน นี่ต้องปลาร้า
ตลาดมันเน่าหมดถุงเลยค่ะพี่
ซื้อมานี่ครับ
54 บาท 8 ขีด
โอ้ร้านนี้น่าจะขายดี <laughs> ไม่ใช่ร้านข้าวแกงกะเพราอันธพาล สังเกตดูนะครับ น่าจะไม่มีแรงงานชาวกัมพูชาเหลืออยู่แล้วนะ น่าจะกลับบ้านหมดแล้ว ด้วยกลัวว่า ประเทศไทยจะเนรเทศ ไม่รู้พูดยังไงเนาะ ประเทศไทยเขาแยกแยะออก โอเคครับ ขอพาเดินตลาดแค่นี้ละกันขอบคุณที่รับชมคลิปของผม ที่ตลาด บุญอนันต์ขอบคุณครับสวัสดีครับ